สวัสดีค่ะ น้องพอลล่ามาแล้วนะคะ วันนี้น้องพอลล่าอยู่ห้องสมุดการรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์ น้องพอลล่าจะมานำเสนอหนังสือดีนะคะ รักแท้มีอยู่จริง ซึ่ง นะคะ นี่ก็คือรักแท้ของพอลล่าเหมือนกันนะคะ รักแท้มีอยู่จริงค่ะ เรารักกันมานานมากเลยนะคะ รักมาตั้งแต่ ที่เราพบกันคือมัธยมเนาะประถม
มต้นอืม
มต้นวัยใสๆ14 ปี แต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้จักกันหรอกค่ะ แล้วก็เพิ่งรู้จักกันเมื่อตอนไหนเราก็จำไม่ได้นะคะ แต่เรารู้ว่าณวันนั้นวันอายุ 14 ตอนนี้เราก็เพิ่ง อายุ 15 16 ค่ะ อายุปลอมๆนะคะ แต่จริงๆแล้วก็เข้าวัยเลข 5 กันทั้งคู่นะคะ เป็นเพื่อนรัก รักกันมานาน รักด้วยความจริงใจและบริสุทธิ์ใจนะคะ จริงๆเราก็อยากจะมีอะไรที่ข้ามขั้นกว่านั้นแต่ เพื่อนดีที่สุดค่ะนะคะ วันนี้เพื่อนเขาก็ได้นำหนังสือนะคะ หนังสือ Book Voyage นะคะ หนังสือเกี่ยวกับธรรมะนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านนี้เลยนะคะ นะคะนำหนังสือธรรมะมามอบมาบริจาคให้กับทางห้องสมุดการรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์เรานะคะ แล้วก็มีในหนังสือความรู้ทั่วไปนะคะ อยู่ในกล่องพอลล่ายังดึงออกมาไม่หมดนะคะ อยากเรียนเสนอกับท่านโดยตรงเลยนะคะ ให้เห็นว่างแวะมาอ่านเล่นและเรียนรู้กับพอลล่านะคะ บอกแล้วไงคะ รักแท้มีอยู่จริง สนใจจะอ่านคำว่ารักแท้มีอยู่จริงเข้ามาอ่านกับพอลล่านะคะ หนังสือดีมีคุณค่า อยู่ที่ใจเรา ไปหานะคะ ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณครู คุณ บารมีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เรียกคุณครู
<laughs>
แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
คุณครูก็ได้ก็เป็นสอนหนังสือเหมือนกัน
ไม่ใช่ค่ะก็เป็นได้ไม่ท่านอะไรคะ
บารมีอำไพพิศครับเป็นเพื่อนพอลล่าครับเพื่อนมัธยมครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เอาแบบ